สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาชม วัดนามะตูมอีกแล้วนะคะ Vlog ที่ 89 เราพาไปชมบริเวณรอบๆโบสถ์กับด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาไปชม พระพุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคม ที่เป็นทรงเจดีย์และคังคว่ำนะคะ สีขาวเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ พาไปชมบริเวณรอบๆ แล้วก็ด้านในด้วยค่ะ ไปค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ วัดนามะตูม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ วัดอะไรนะพี่หน่อย
นามะตูม
นามะตูม ข้างหลังเป็นอะไรมหาเจดีย์เลยเรียกไม่ถูก
พุทโธ มะ พุทธรัตนเจดีย์ ศรีพนัสนิคมป้าน้อย
โอ้ชื่อยาวเลย
เอาใหม่ พุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคม
โอเค เปิดบล็อกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะด้านในเนาะ สวยงามสาธุ โอ้สวยอะ ตรงบันไดทางขึ้นนะคะ จะมีรูปปั้นพระราหู หนุมาน และเรื่อง อะไรนะคะ
มีพระราหูด้วยค่ะ
รามเกียรติ์ อยู่บริเวณราวบันไดค่ะ
มีพระราหู
จนขึ้นไปถึงด้านบนเลยค่ะ นี่เป็นพระราหูนะคะ โอ้สวยอะ ท้องฟ้าก็สวย ดูค่ะ โอ้ เดี๋ยวจะเดินไปนะคะ เดินขึ้นไป ปึ๊บ พี่บอกให้เดินตามเงา จะไม่ร้อน โอ้สวยมากเลย ดูด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนู้น โอ้ความยิ่งใหญ่อลังการค่ะ โอ้โฮสวยมาก ไปเดินด้านในค่ะ ไปค่ะ จะร้อนแต่ไม่ร้อนนะคะ
เราเข้าไปชมความงามด้านในกันนะคะ ด้านในจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้งสี่ทิศค่ะ
ด้านในค่ะ สวยงามมากเลย ที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
เราก็ชมความงามภายในพระพุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคมนะคะ ดูด้านบนค่ะที่เป็นโดมเห็นไหมคะ โอ้โห สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะ
ด้านบนก็สวยมากอะ ด้านบน นี่น่าจะทำจากเงินทั้งหมดเลย โอ้โห แกะสลัก สวยมาก
ตรงนี้จะเป็นเหมือนในป่าหิมพานต์ค่ะ
นี่ค่ะ ตรงจิตรกรรมฝาผนังด้านบนเป็นพระธาตุพนม สาธุ เราจำได้
ด้านบนเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเป็นสถานที่ที่มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่นะคะ
โอ้สวยมาก โอ้สวยมาก โอ้นี่จะเป็นสีทองเลยค่ะ มันขึ้นกับแสงเนาะ
ด้านในจะเป็นสีทอง สวยงามมากค่ะ
สวยมาก
ด้านนอกจะมียักษ์ซึ่งมีกายเป็นสีต่างๆ สีน้ำเงิน สีส้ม สีเขียว มีหลายสีค่ะ สวยงามอยู่บริเวณรอบๆ พระพุทธรัตนเจดีย์ค่ะ
ไหนนะคะ
ระเบียงด้านนอกคือเอตทัคคะเป็นตำแหน่งทางพุทธศาสนาที่พระบรมศาสดาได้ประทานแต่งตั้งให้พุทธบริษัทคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาค่ะ
ด้านนอกนะคะ จ้า พระศรีวลีเถระภิกษุสาวกผู้เลิศด้านมีลาภค่ะ ขอให้ทุกคนมีลาภมีโชคมีลาภนะคะ สาธุ ตรงบันไดทางลงเห็นไหมคะ ก็เป็นหนุมานเป็นอะไรเงี้ยรามเกียรติ์นู้ย สีสวยมากอะค่ะ ขึ้นไปเมื่อกี้เป็น พระพุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคมค่ะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราพาไปชมรอบๆ พระพุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคมค่ะ คลิปต่อไปเราจะพาไปชมด้านในนะคะ สวยงามไม่แพ้ด้านนอกค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ